รอยยิ้มของเขาเปื้อนไปด้วยความอบอุ่น หญิงสาวในชุดสีขาวสะอาดเดินมาอย่างเงียบงาม เส้นผมยาวดำขลับปลิวไหวตามลม มือข้างหนึ่งสวมแหวนทับทิม วงนั้นแนบแน่นอยู่บนนิ้วของนาง สายตาประสานกัน ไม่ต้องเอื้อนเอ่ยคำใด เพราะใจทั้งสองดวงรู้แล้วว่า การรอคอยได้สิ้นสุดลงแล้ว ณ ดินแดนที่ไม่มีกรอบของกาลเวลา ไม่มีเงื่อนไขของชาติพันธุ์ ไม่มีเสียงคัดค้านของผู้ใด มีเพียงความรักบริสุทธิ์ของหญิงสาวชาวพม่ากับเจ้าชายแห่งล้านนา ที่ได้ครองคู่กันในภพภูมิที่ฟ้าไม่อาจพราก และตำนานรักบทนี้ก็ยังคงถูกเล่าขานในแผ่นดินเวียงพิง ดั่งเสียงกระซิบของความรักที่ไม่มีวันตาย